ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ผมกำลังพยายามจะคัดลอกสำเนาของโรดโพนิกิฟอยู่นะครับ
ตรงไปตรงมาดีนะ แต่ว่าที่นี่ไม่มีที่ให้แกหนีไปได้แล้วล่ะ ยอมแพ้แล้วก็ลงมาได้แล้ว ดูผ่อนคลายสบายใจเหลือเกินนะ
เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสี่จักรพรรดิเราต้องสลัดความตื่นกลัวทิ้งไปเหลือเพียงความทะนงตนไว้เท่านั้นครับ
โห นี่แกคิดจะสู้กับฉันจริงๆน่ะเหรอ
ครับ เพราะว่าเป้าหมายของผมยังไม่บรรลุนะครับ
เป้าหมายเหรอ
ผมต้องจัดการคุณ และคัดลอกหินนั่นมาให้ได้นะครับ
บ้าบ้าหมา แกนี่มันบ้าดีนะเนี่ย
ผมไม่ได้โง่หรือว่าบ้าหรอกครับ ผมแค่ใช้ชีวิตตัวเองไปเดิมพันเท่านั้น
งั้นเหรอ งั้นก็เอาที่แกต้องการเลย
อ๋อ
ซูส
ครับหมอ เมฆฝนซูส
โรเมเทอุส
ดวงอาทิตย์โปรเมธีอุส
นโปเลียน
ครับเบอร์
หมวกใบขอนนโปเลียน
<laughs>